สบายดี มื้อนี้เรามาพบกับหงจ่าอีกแล้วมื้อนี้หงจ่าสิมาเที่ยว เขา เขาหยังเฮ้ย เขาหยัง เขาพนมรุ้ง <laughs> เขาพนมรุ้งแม่พี่น้องบ่เคยมาจักเทื่อแต่แต่เกิดมาข้อยบ่เคยมาจักเทื่อเขาอันนี้นะ อยู่ เขาพนมรุ้งน่ะอยู่ไส
บุรีรัมย์
อ๋ออยู่บุรีรัมย์ เขาพนมรุ้งอยู่บุรีรัมย์อันนี้เขาเจ้ายังบ่ทันได้เปิดร้านแหมมันเป็นร้านขายของ นี่กำลังสิย่างขึ้นเขาเด้อพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาย่างไป มาเที่ยวนำหงจ่าเด้อ มานี่ มันเป็นแบบเมืองเก่า เขาพนมรุ้งบ่เคยมาจักเทื่อ ว่าหน้าตามันสิเป็นจั่งใดพี่น้องไปเราไปเบิ่งกันเลย อันนี้กำลังย่างขึ้นเขาเด้อพี่น้อง สบายดี
อุทยาน ชาติเขาพนมรุ้ง
ว้ามึงเนี่ย อันนี้กำลังสิขึ้น
บ่รู้ทางไหนไป
บ่รู้ว่าสิขึ้นทางใดน่ะผู้เพิ่นพาไปเพิ่นก็ไปก่อนแหละนี่พี่พี่วิว หวัดดีพี่น้องแหน่เฮ้ย
สวัสดีครับผม บ่เคยขึ้นคือกัน
บ่เคยขึ้นคือกันหาก็มาครั้งแรก หาก็มาครั้งแรกคือกัน ทางขึ้น ทางขึ้นเป็นเขาเลย
เอา
เป็นเขาสูงเลย หม้องนั่งชม นี่ยังอยู่ข้างล่าง เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งแหน่ชันเป็นตาชันแท้
เดี๋ยวเรามาดู
ๆชันขนาดเลย เขา
มาแล้วเราไม่เคยมา เลยไม่ พื้นดินนี้ก็เป็น เก่า
คำภาพมันสั่นก็ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยบ่มีไม้กันสั่น
อ๋อ
อืม เขา อั่น เขาเจ้ามาบอกว่าให้เข้าเจ็ดโมงเช้าแหมพี่น้อง ตอนนี้จักโมงแล้ว ฮอดหกโมงยัง อืม
อ๋อ รอรอรอ รอแถวนี้ได้ไหม
เออ
อ๋อ
ได้บ่
โอเคนะสิ
เออ
รอเข้า
รอเจ็ดโมง มีแต่ยูทูบเบอร์มันกว่า
จะมียาม ยาม
อืม เขาเป็นเวลา ออกเป็นเวลา ดอกไม้ก็งามงาม พาลุย ทางลงกัน ว่าตอนนี้เขาเจ้ายังบ่ให้ขึ้นพู้น ขึ้นเขา ขึ้นหม้องท่องเที่ยว อันนี้ยังบ่ทันฮอดหม้องท่องเที่ยวเดะพี่น้อง เขาบอกว่าเจ็ดโมงจั่งสิเปิด